สวัสดีครับ อยู่กับผม Taeshotsfilm นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น FIFA ยี่สิบสาม นะครับ โดยผมจะเล่นเป็นในส่วนของ Career Mode นะครับ อันนี้ผมก็จะเริ่ม Career Mode เป็นฤดูกาลใหม่เลยนะ ก็คือเป็นฤดูกาลปัจจุบันนะครับ อ่า เดี๋ยวมาสร้างทีมแล้วก็อื่นๆไปพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มที่ New Career เลยนะครับ ก็อันนี้ผมจะทำให้ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับ อ่า ก่อนอื่นแล้วก็กดเป็น Download Latest นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดเป็น squad ปัจจุบัน ผมจะเล่นเป็นในส่วนของ อ่า Manager Mode นะครับ จะใช้เป็น Real Manager เลย ก็ส่วนตัวผมก็อยู่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็เล่น Liverpool นะครับ อ่า ก็ต้องเป็น เจอร์เก้นคล็อปนะครับ ก็เลือกไว้แล้ว อ่า การตั้งค่าของผมนะครับ ผมก็จะเล่นเป็นในส่วนของ ระดับความยากก็คือเป็น Ultimate เลย เป็นระดับยากสุดนะครับ แล้วก็ครึ่งละหกนาทีปกติไม่มีอะไรนะครับ มาเรากำลังจะเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ เริ่มไปพร้อมกันเลยเป็น อี พี หนึ่ง นะครับ อ่า นี่ก็เป็นแมตช์แรกอย่างเป็นทางการของฤดูกาลนี้นะครับ <coughs> ก็ในชีวิตจริงก็ผ่านมาแล้วนะครับ เป็นเกม เอฟ เอ Community Shield นะครับ ระหว่าง ลิเวอร์พูล กับ แมนซิตี้ นะครับ มาเรามาเล่นกันเลยนะครับ โดยผมก็จะจัดตัวตามนี้เลยนะครับ ค่อนข้างเป็นแผนในทีมปัจจุบันของ ลิเวอร์พูล นะครับ แต่จะมีเปลี่ยนผมจะเอาเอเลียตออกนะครับ stat ในเกมยังไม่ค่อยดีแต่ต้องเล่นไปเรื่อยๆ สักประมาณ สองสาม ฤดูกาลนะ เอเลียตน่าจะ stat ถึง แปดสิบ นะครับ ทางฝั่งซิตี้ก็ full team เลยนะครับ ก็ตามใน อ่า รู้สึกจะมีแบ็กซ้ายเปลี่ยนนะครับ มาเรามาเริ่มเกมกันเลย
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to. A lot on.
เกมระหว่างลิเวอร์พูลพบแมน เชสเตอร์ซิตี้ใน
Hello and a warm welcome to Wembley Stadium here in London.
ศึกเอฟ เอ Community Shield นะครับ
My name is Derek Ray, and sitting next to me here on the commentary gantry is the former Arsenal and West Ham United midfield man, Stuart Robson.
จัด แข่งขันที่สนามเวมบ ลีย์สเตเดียม แมนซิตี้ เป็นฝั่งเคลียร์ ก่อนนะครับ
And with the league season about to begin, we have action coming up from the curtain raiser, the Community Shield.
เดอบรอย เออร์ลิ งฮาแลนด์
It is Liverpool facing Manchester City.
โฟเดน
Well, Derek, the Community Shield is always an interesting game, just to see how these two teams are progressing.
โอ้ล็อกผ่านเทร นต์สวยครับ โฟเดนยัง
What might the coaches do different?
ไม่จ่ายตัดเข้าในมาลูกนี้เป็นเควินเดอบรอยนะครับ ยิงให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำลิเวอร์พูลก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ในนาทีที่สามเท่านั้นเอง โอ้โห ต่อบอลกันโอกาสยิงครั้งแรกนะครับ
Well, here's the replay.
เป็นฝั่งซิตี้ ขึ้นนำก่อนนะครับ
He does well to find that bit of space in the box, and then he shows a lot of composure to finish it off.
เทรนต์ ประกบฟิลโฟเดนไม่ อยู่แล้วก็จ่ายเข้า กลางมาก็เดอบรอยอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับ
That's a good goal.
ออกนำเร็วครับแมนเชสเตอร์ซิตี้
Back underway, and one nil it is.
Let's see what happens next.
ลิเวอร์พูลก็ โอ้ซาร่าโดนเสียบลูกนี้นะ ครับ
You can't really tackle like that and expect to get away with it.
ใบเหลือง นะครับ
Booking to come, you would think. Well, there we have it.
คริสเตียน กันเตอร์
The first yellow card of the game.
And he's gonna have to be careful now. There's a long time to go here.
เทรนต์มา
Alexander Arnold.
เปิดไปที่เสา ไกลกักโปหม่งลูกนี้อาริส
Crossing towards the far post. Oh, a really good header, but the goalkeeper there to cover up.
อาเดอร์สันต้องปัดทิ้ง ไปครับลิเวอร์พูลได้เตะมุม
Corner awarded to Liverpool.
โรเบอร์สันเปิดลูก นี้ดาวินไม่ได้ครับเคลียร์ออกมาเตียโก้นะครับ
Not really the ideal clearance. Gunter on the ball.
กุนเทอร์
Crossing opportunity.
โอ้โหฟันไดไป เข้าเหลี่ยมแบร์นาโดซิวายิง
It's Bernardo Silva.
ลูก นี้
He can't hold on to it.
ทิศทางยังไม่ไปไหนครับลิเวอร์พูลเคลียร์ออกมา เตียโก้
High pressing at its best.
กัก โปลูกนี้
And in with a real chance.
มีธงล้ำหน้านะครับแหมลูกนี้
Well, he strayed offside just as it looked promising.
ไม่ทันได้เช็คลายนะครับ ลาปอต เปิดมาเฮนเดอร์สันได้ครับลิเวอร์พูลมีสวน ดาวินก็
Nunez.
ยังไม่มีใครเป็นโคดี้กัก โปไม่ถึงนะครับเป็นวอลเกอร์ตัดบอลได้
Oh, a lovely ball. Oh, but just unable to unlock the defence.
ลิเวอร์พูลก็กดดันเร็วเคลียร์ทิ้งมาครับซิตี้ ไม่ผ่านโรดี้นะครับ เทรนเก็บบอลได้
Well, the attacking options appear plentiful,
ลิเวอร์พูลก็ คอนโอ้โหลูกนี้เตียโก้ช้านะครับ
but it fizzles out thanks to that piece of defending.
แล้วมาอีกแล้วนะครับทางริยัสมาเล ส
There's a slide rule pass,
จ่ายลูกนี้ ฮาแลนด์
but mistimed his run.
แหมเหมือนแต่จะมีธงล้ำ
Well, he's got the timing all wrong there.
หน้าไปก่อนนะ ครับ
He just needs to bide his time.
แต่โคนาเต้ก็ถือว่าทำลายจังหวะได้ดีครับ
This is Thiago.
โอ้ลูกนี้จ่ายสวยครับแม่แต่
And offside it is.
กักโปก็ล้ำหน้าเหมือนกัน ยังครับลิเวอร์พูลยังตามหลังซิตี้อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ลิเวอร์พูลก็เริ่มเซตเกมได้นะแต่ไปเสียประตูเร็วนะครับลิเวอร์พูล
Rodri. Showing good defensive judgment.
กักโปโอ้โหพลิกมาสวยเลยครับลูกนี้กักโปยิงไม่ผ่านเอเดสัน
Surely! Ball is loose.
เดอร์บรอย เคลียร์ทิ้งมาเลยครับ
Well, he stumped it out of there without much fuss.
ลิเวอร์พูลก็เริ่มเข้าใกล้กันทำประตูได้มากขึ้นแล้วครับ
Liverpool in a position of menace.
โคดี้กักโปยังจ่ายไม่ได้ครับแน่นคืนหลังไปฟานไดค์
Virgil van Dijk.
โคนาเต้
Really well played pass.
ถึงเท รนครับ จังหวะเดียว
Salah.
ซาร่าลูกนี้แหมดาวินก็ไม่มีเพื่อน อยู่ตรงนั้นครับ
Back with Henderson.
ยังได้อยู่ ครับลิเวอร์พูล
Will he play it in?
เทรน
Alexander-Arnold.
ซาร่าแน่นครับซิตี้ก็แพ็กเกมรับกันแล้วครับตอนนี้
Back to Salah. Real chance.
เฮนเดอร์สันยิงลูกนี้ไม่ผ่าน กุนเทอร์
Just couldn't get it through.
เดอร์บอย จ่ายลูกนี้ ย้อนหลังโฟเดนนิดหน่อยครับ
Phil Foden.
ยังได้ครับแมนซิตี้
On to Silva.
เดอร์บอย
De Bruyne.
โฟเดน
Bernardo Silva.
เบรนาโดซิลบา
Very quick thinking there.
ตัดบอลได้ครับโคนาเต้ลิเวอร์พูลจะสวนเหมือนกันนะครับ
This might be ideal for the counter. And they'll regard that as a very disappointing end to the move.
โอ้ ดาวิน เจอเหลี่ยมของ ลาป็อกนะครับ มาบังไว้
So a goal kick is what's coming up here.
และโดนดาวินออกนะครับ เป็นตั้งเตะจากประตูของแมนซิตี้ เล่นสั้นครับ คลายวอลเกอร์
Rodri. De Bruyne now. Well, not hard to read that pass.
อ่า ฟาบินโยดักบอลได้ครับ เตียโก้ทางซ้ายมีโรเบอร์สันมาแล้วครับ
Andrew Robertson.
โรเบอร์สันไม่ผ่านลาป็อกนะครับแหมลูกนี้กักโปจะไหลคืน โดนดักไว้ได้
Walker now.
คลายวอลเกอร์
Mahrez.
มาเลส แมนซีมาอีกแล้วนะครับ แต่ก็มากันแค่สองคนครับ
Mahrez.
เลี้ยงกินแดนไปเรื่อยๆ
Keeping possession of the ball with authority.
ลูกนี้มาเลส ไปโรเบอร์สันออก ครับ ได้ทุ่มครับ
Couldn't find a teammate. Throw in here. Mahrez.
มาเลสตรงนี้ โอ้แล้วโอ้โห
Erling Haaland.
มัน
And a goal to increase their advantage.
บอลมัน หลุดมาจบที่ฮาแลนด์นะครับ
It's a two-goal lead now.
ซิตี้ขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์นะครับ
So back underway with the lead standing at two nil.
โอ้ลิเวอร์พูลยากแล้วครับ มีโอกาสนะครับ แต่ก็ยังทำไม่ได้สำหรับลิเวอร์พูลแล้ว ก็
Went in strongly, decisively.
เป็นฝั่งซิตี้ที่ฉวยโอกาสขึ้นนำห่างเป็น สองศูนย์ นะครับ เทรนต์เก็บบอลได้มาที่ซาร่าให้
Nicely timed tackle. Well, the electronic board showing one additional minute.
นูนเยสโอ้โห พลิกไปลูกนี้ก็ไม่ได้ครับ นูนเยสกลับมาซาร่า
Forwards.
ลูกนี้มีกักโปเรียบร้อยครับลิเวอร์พูลตีไข่แตกมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรก
Alive and kicking.
ประตูแรกอย่างเป็น
Well, let's see this again.
ทางการของกักโปกับ
This is counter-attacking football at its very best.
ในสีเสื้อลิเวอร์พูลครับ
But I think the defending is poor. How can the goalkeeper be left so exposed with two players running at him?
หมดเวลา ครึ่งแรกนะครับ
Mind you, it's still a great team goal.
ลิเวอร์พูลตามแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่หนึ่ง ประตูต่อสองนะ
And with that, the first half comes to an end here at...
ครับ โอกาสยิงเท่ากันนะครับ ฝั่งละสี่ครั้ง การครองบอลก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ลิเวอร์พูล สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แมนซิตี้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รูปเกมโดยรวมยังสูสีครับ ครึ่งหลังมีโอกาสพลิกได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เริ่มครึ่งหลังลิเวอร์พูลเป็นฝ่าย
So into the second half, and the challenge has been thrown down to Liverpool.
เขี่ยเริ่ม ฟาบินโญ่
Let's find out if they can bounce back.
โคดี้กักโปค่อยๆเลี้ยงกินพื้นที่มา กักโปแหมลูกนี้ไม่ผ่านลาป๊อกแต่เป็นนูนเยสก็
As a defender, you really have to concentrate to the maximum to bar the door as he did then.
ไป ปั๊มบอลมาได้ครับ ดาวินก็ไม่มีเพื่อนครับ
Robertson.
โรเบอร์สันเข้ากลางดาวิน
Here's Fabinho.
ฟาบินโย ทางขวามีเทนนะครับ
Alexander-Arnold.
เทรนต์ ยังได้ครับเทรนต์อืมลูกนี้เป็นรู
On to Henderson.
เบนเดียสนะครับ
Fantastic work to thwart the danger.
เป็นคนสกัดได้แล้วซิตี้สวนครับ โรดี้ แบร์นาโดซิลวา
Could be a chance to break here.
เดอบอย
All hands on deck.
โฟเดนยังได้อยู่นะครับ
And the advantage is with City. Liverpool doing well to win back possession.
อ่าลูกนี้ผู้ตัดสินเห็นไม่ได้เปรียบก็เป่าย้อนหลังให้นะครับ
The referee has decided to give the free kick decision the way of City.
เดอบรอยเล่นสั้นลาปัก
Foden.
โอ้โหโอ้ โหแล้วยิงลูกนี้ยิงเลยนะครับเป็นอาริสันเซฟอีกแล้วนะครับ
And fine goalkeeping.
ซิตี้ได้เตะมุม ต้องระวังนะครับดา
Played over.
วิน
Well, the danger's still on.
โขกมาลูกนี้ก็เป็นโฟเดนเก็บได้ที่บริเวณกลางสนามครับดาวินมา
They survived the attack.
เตียโก้คันทาร่าหมาย รู้แต่เกมรับของ
There has been a very big story on T V and on the internet.
ทางซิตี้ก็ค่อนข้างแน่นครับ แต่ลูกนี้ดูก่อนครับ ไหลมาซา
Carvajal may well be on his way to Manchester United, Stuart.
ร่าไม่ ได้ครับเป็นฝั่งลาโอ้โหฮาแลนด์โล่งๆเลย
First position for City.
ครับ
All on!
มีฟันได้ตามอยู่เดอร์บอยยิงอีกทีเรียบร้อยครับ
Bruyne! They've gone and scored again. They're doing everything in their power to make sure they're not pegged back.
ซิตี้ ขึ้นนำ สามประตูต่อหนึ่งแล้ว ครับ โอ้โหยิงดีจริงๆครับเดอร์บอย
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is. He holds off the defender brilliantly and keeps his composure. That's a great goal.
ลิเวอร์พูลมีเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งครับเปลี่ยนโคดี้กัก โปออกส่ง
So they get the ball moving again.
เป็นดิโอโกโช ต้าลงมาครับ
three one the scoreline here.
สวนครับ มีซาร่า วิ่งทำทางแล้วลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับโมซา
Oh, lovely incisive pass.
ร่า
Keep his composure.
ซาร่ายิง ลูกนี้ลิเวอร์พูล
And a goal to delight the fans.
ตีตื้นมาเป็นสองประตูต่อสาม ครับจากโมฮัมเหม็ด
Just what they were hoping for.
ซาร่านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง counter attack ของลิเวอร์พูลนะครับ ยังพอมีเวลาอีกประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับลิเวอร์พูล
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back.
ลิเวอร์พูลมี เปลี่ยนอีกหนึ่ง คนนะครับส่งนูนเยส
And Salah does the rest.
ออก แล้วก็เปลี่ยน
He strikes it so cleanly, he hits it with power and accuracy.
หลุยส์ดิอาซเข้ามาแทน นะครับ
There was no stopping that.
ลิเวอร์พูลก็ถือว่า
Well, away they go again.
ได้ลูกจุดความ หวังมาเหมือนกันนะครับ
Liverpool still behind, but they're...
มาใหม่
Luis Diaz.
โมซา ร่าลูกนี้เรียบร้อยครับลิเวอร์พูลตีเสมอแมนซิตี้เป็นสาม
Oh, what an opportunity. Breathtaking spell.
ประตูต่อสามนะครับ
We were ready to write them off, but not anymore.
โอ้ลงคนลงมาใหม่ ได้แอสซิสต์เลยนะครับหลุยส์ดิอาซ
All square now.
และเป็นการประสานงานกันระหว่างนักเตะที่เพิ่งถูกเปลี่ยนตัวลงมาอย่างโชต้าและดิอาซนะครับแล้วก็มาจบที่โมเมดซาร่า อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมมีปรับตำแหน่งนิดหน่อยนะครับเอาโชต้าไปยืนกลางนะครับ เอาละครับลิเวอร์พูลกลับสู่ เกมนะครับ
Well, here it is again. The through ball is absolutely inch perfect. And what an emphatic strike it is from Salah.
โอ้โห ยิงลูกนี้มุมเปิดเลยครับ โมซาร่า
Hit with his laces. It's a great finish and a great goal. A bit more aware in the box. He was just too static.
บีบเร็วแล้วครับซิตี้
Andrew Robertson.
โรเบอร์สันเปิดยาว cross ไปเลยถึงซาร่าถึง ครับ
This is Salah.
ลิเวอร์พูล
Now, who can he play it to?
เฮนเดอร์สันมีซาร่าทางโอ้โหซาร่าลูก
Salah, chances on.
นี้ยังไงครับซาร่ายิงลูกนี้เรียบร้อยครับลิเวอร์พูลขึ้นนำแมนเชสเตอร์ซิตี้สี่ประตูต่อสามครับ
For guts and courage.
โอ้โหสุดๆครับลูก นี้
Can they see this out now?
ลิเวอร์พูลกลับมาขึ้นนำครั้งแรกในเกมนี้เลยครับ
Well, here it is again, and it's a superbly weighted through ball to break that defensive line.
โอ้ลูกนี้เ ป็นฝั่งเกมรับซิตี้ที่
And there's certainly no doubt about the finish.
ขึ้นไปทำเกมกันสูงนะครับแล้วลงมาไม่ทันนะ
He really hits it with power and accuracy.
ครับ
Nothing the keeper can do about that.
เป็น โมเมดซาร่านะครับยิงลูก
It's a weighted pass.
บุกสุดๆแล้วโฟเดนไม่ล้ำหน้าลูกนี้ครับ ไม่ผ่านโอ้
High quality goalkeeping and still they lead.
เกือบได้ประตูตีเสมอเหมือนกันนะ ครับแมนซิตี้
Well, that's a great save. That could be the match-winning stop there.
กล้องจับภาพมาที่เป๊ปเลยครับ
Now, how about the short corner?
ลิเวอร์พูลก็ต้องแพ็ค เกมรับแล้วครับ
Thiago there to read the situation after the ball had been played over.
อ่าลูกนี้เป็นโรเบอร์สันตัด
Sloppy there, Bernardo Silva.
บอลได้นะครับลิเวอร์พูลมีครับข้างหน้า
Well, let's see what they have in store for them on the break.
เป็น โมซาร่าวิ่งแข่งกับทั้ง
They need to get bodies back.
กุนเดอร์ซาร่ายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
Salah! And another one! Two quick goals!
เป็นแฮตทริกของโมเมดซา ร่า นะครับ
Will it turn out to be the two-punch knockout?
ที่ผู้นำห่างเป็นห้าประตูต่อสามแหมก็สักถ้าจบสกอร์แบบนี้ลิเวอร์พูลก็ได้แชมป์ในส่วนของ Community Shield นะครับ กับเวลาที่ เหลืออีกประมาณ
Well, let's see this again. This is counter-attacking football at its very best.
ห้านาทีเศษๆนะครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บ
And then the strike from Salah is absolutely...
ดีนะครับโรเบอร์สันทางฝั่งริยาดมาเลสเนี่ยขึ้นบอลไม่ได้เลยแต่ดูลูกนี้ก่อนครับหลุยส์ดิอาซใช้ความเร็วเลี้ยงจี้มาแหมไม่ผ่านลาป็อกนะครับดิอาซตัดบอลได้มาที่กุนเทอร์ก็ยังขึ้น
Gunter.
มาไม่ได้ครับ
The ball with Rodri.
ฮาแลนด์กุนเทอร์
Looking threatening.
สุดเส้นเปิดมาได้ที่มาเลสเดอร์บอยยิงลูกนี้ครับโอ้โหไล่มาห้าประตูต่อสี่ครับแต่
Mahrez. Oh, big chance. A lifeline in this game.
จะทันหรือ เปล่าครับตอนนี้
And what a finale we could
ทดเวลาบาด เจ็บครบไปแล้วนะครับก็อยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับนี่ครับเป่าหมดเลยครับลิเวอร์พูลโอ้โหเกมคุณ
Time. Most satisfying, a victory in the curtain raiser for the season.
ภาพจริงครับเกมนี้ จบเกมไปลิเวอร์พูลเฉือนชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ ห้าประตูต่อสี่นะ
Well, it's certainly a good way to start the season.
ครับ
That's just what they wanted.
แล้วเป็นโมซาร่าทำสี่
They played really well today, and it's always great to keep winning trophies.
ประตูนะครับเดอร์บอยสามนะครับ โอ้โหมันอะไรกันนะครับเกมนี้ ก็เป็นฝั่งลิเวอร์พูลนะ ครับได้
First piece of silverware,
ถ้ วย Community Shield นะ ครับสำหรับ
and that is never to be sniffed at as the players
นัดแรก อย่างเป็นทางการของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง
applaud the fans
สองพันยี่สิบสาม นะครับ
who've been backing them today.
อ่า สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็น
Well, it's great preparation for the season, Derek, and this is always a nice moment, going up to lift any trophy.
cutscene ในการได้แชมป์ ต่างๆของฟีฟ่า ในภาคนี้นะครับก็จะ ประมาณนี้เลย
Great for those fans as well.
หลักๆทุกถ้วยเนี่ยจะเหมือนๆกันหมดนะครับ
For the trophy lift.
แล้วก็ต่างกันแค่ถ้วยกับพวกป้ายแบนเนอร์ข้างหลังอ่าก็เป็นฟานไดนะครับถือถ้วยอ่าผมลืมตั้งให้เป็นเฮนโดเป็น
And with friends and family in attendance, you've always got to really savour these moments when they come around, Stuart.
กัปตันทีมนะครับ อ่าบรรยากาศ ที่เว มบลีย์สเตเดียมนะครับ
Well, they've got to enjoy this, Derek, and then get ready for a tough season ahead. They won't be celebrating too much tonight.
Absolutely, Stuart. They all know the show must go on after this.
โอ้ผมเป็นคนเล่นเอง ผมยัง <laughs> กดดันเลยนะครับ
And now the players posing for the images that will be sent around the world.
ฟีฟ่าอัปเดตมาใหม่เนี่ยบอทค่อนข้างโหดนะครับสำหรับ ที่ผมเล่นคือ Ultimate นะครับระดับยาก
Well, these are great moments, aren't they?
สุด
Certainly ones to cherish, and they'll want more of this come the end of the season.
ก็บอทจะโหด อย่างที่เห็นเลยมันจะมีช่วงที่บอทมันต่อบอลกันอยู่หน้ากรอบเนี่ยน่ากลัวมากครับโอกาสเสียเยอะมาก ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบไป สำหรับเกมนัดแรกอย่างเป็นทางการนะครับ
This should be one to
เรามาดู stat ของเกมนี้กันดีกว่า การครองบอลนะครับลิเวอร์พูลของเราเนี่ย เป็นรองนิดหน่อยนะครับ สี่สิบหกต่อ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสยิงใกล้เคียงครับ เรายิง เก้า ครั้ง ซิตี้ยิง สิบ ครั้ง เราได้ ห้า ประตู ซิตี้ได้ สี่ ประตูนะครับ การผ่านบอลทั้งหมดก็ใกล้เคียงเรา หนึ่งร้อยสิบสาม ครั้ง ซิตี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ การ tackle เรา tackle ได้ดีกว่านะครับ การตัดเกม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ผมให้ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับของ อ่าซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ที่ผมเล่นในโหมด Career Mode ในส่วนของ Manager Mode นะครับ ก็ สำหรับ อี พี แรกก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ถ้าใครชอบถูกใจช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ